SMASH Legends patch สองจุดห้า เข้าแล้ว มีอะไรบ้าง ไปดูกัน สวัสดีฮะ ผม Besperz นะฮะ อย่างแรกตัวละครใหม่ น้องมายา สาวน้อยนิ้วเปอร์ที่มีมือขนาดใหญ่ น้องเป็นหน่วยจู่โจม เป็นสายแท้งต่อมา Smash Pass เป็น Smash Pass ของน้องมายานะครับ ถ้าอยากได้น้องก็ สองร้อย ขี้เกียจเวลก็ สามร้อย ต่อมา skin นะฮะ ใน patch นี้มี skin ใหม่มาให้เราซื้อถึงสี่ skin ด้วยกัน ซึ่งเป็น skin ระดับสุดยอดถึงสาม skin skin สุดยอดต่างกับ skill ธรรมดายังไงก็ skill สุดยอดเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับผม skin ธรรมดาเปลี่ยนแค่ตัว ต่อมา กิจกรรม summer อืมมี quest มีด่านในทีม summer แล้วก็สุดท้ายหากคุณขี้เกียจอัพเวลตัวละครด้วยตังเครดิต หรือหาตังเครดิตไม่ทันเกมเขาอัพเพิ่มระบบเพชรมาให้ เสียตังค์ทีเดียวจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ